Principe dei pastori,
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นย้ำบิช
tu possa meritare l'incorruttibile corona di gloria.
อปใหม่ ต้องใกล้ชิดฝูงแกะของตนและอย่าพลัดหลงจากฝูงของตนด้วยเช่นกัน เช้าวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคมเวลา 9:30 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในพิธีอภิเษกบิชอปใหม่2องค์ณพระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ในบทเทศน์พระองค์ทรงบอกบิชอปใหม่ทั้งสององค์ว่าชีวิตของพวกเขาคือการรับใช้และใกล้ชิดกับผู้อื่น
E fondi ora sopra questi eletti la potenza che viene da te, o Padre, il tuo Spirito che regge e guida. Tu lo hai dato al tuo diletto Figlio Gesù Cristo, ed egli lo ha trasmesso ai Santi Apostoli che nelle diverse parti della terra hanno fondato la Chiesa come tuo santuario a gloria e lode perenne del tuo nome. Di pascere il tuo santo gregge
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มบทเทศน์โดยทรงนำ พิจารณาบทบาท
e di compiere in modo irreprensibile la missione del Sommo Sacerdozio.
ที่บิชอปใหม่ทั้งสองได้รับเรียก ให้ปฏิบัติในพระศาสนจักร ทรงนำแรงบันดาลใจมาจากอัครสาวกทั้ง
Essi ti servano notte e giorno per renderti sempre a noi propizio,
12 ที่พระเยซูเจ้าทรงส่งพวกเขาออกไปในโลก
per offrirti i doni della tua Santa Chiesa.
เพื่อที่พวกเขาจะได้ไปประกาศพระวรสาร แก่ทุกชนชาติและนำพวกเขาไปสู่ความรอดพระองค์ตรัสอธิบายว่า
Con la forza dello Spirito del Sommo Sacerdozio abbiano il potere di rimettere i peccati,
เพื่อให้ พันธกิจของอัครสาวกนี้ยังคงอยู่สืบไปจา
secondo il tuo mandato. Dispongano i ministeri della Chiesa secondo la tua volontà.
กรุ่นสู่รุ่น อัครสาวกทั้ง 12 จึงรวบรวมเพื่อนร่วมงาน
Sciolgano ogni vincolo con l'autorità che hai dato agli Apostoli.
ถ่ายทอด ของประทานจากพระจิตที่ได้รับจากพระคริสต์
Che la mansuetudine e la purezza di cuore siano offerta viva e gradita
ให้พวกเขาโดยผ่านการปกมือเหนือศีรษะซึ่งเป็นการ มอบความบริบูรณ์ให้กับศีลบวช
per Cristo tuo Figlio. A te, o Padre,
ด้วยเหตุนี้
la gloria, la potenza,
โดยผ่านการสืบทอดของบิชอป อย่างไม่ขาดสายในจารีตประเพณีการดำรง
l'onore per Cristo con lo Spirito Santo nella Santa Chiesa,
ชีวิตของพระศาสน จักร
ora nei secoli dei secoli.
พันธกิจการดำรงชีวิตซึ่งเป็นพันธกิจหลักนี้จึงได้รับการอนุรักษ์ไว้และงานของพระผู้ช่วยให้รอดจึงได้ดำเนินสืบมาและพัฒนาจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นพระองค์ทรงให้การต้อนรับบิชอปใหม่ทั้งสองคือพระคุณเจ้ากุยโดมารินีและพระคุณเจ้าอันเดรสกาเบรียลเฟราดาโมเรราด้วยความชื่นชมยินดีและขอบคุณพระองค์ตรัส
Dio,
ว่า
che ti ha Fatto partecipe del sommo sacerdozio di Cristo,
พวก ลูกได้รับเลือกให้มาดำเนินชีวิตเป็นผู้รับใช้ ให้ ประกาศพระวาจา
che fonda su di te
ในทุกโอกาส
la sua mistica unzione
ศึกษาฝูงแกะของพวกลูกต่อไปและ อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขา
e con l'abbondanza della sua benedizione
ลูกจะเป็นผู้ดูแลความเชื่อ
dia fecondità al tuo ministero.
การ รับใช้และเมตตากิจในพระศาสนจักร และด้วยเหตุนี้เองลูกจึงต้องใกล้ชิดกับพระเจ้าและเป็นผู้สะท้อนถึงพระเมตตาและความอ่อนโยนของพระองค์
Dio che ti ha fatto partecipe del sommo sacerdozio di Cristo, che fonda su di te
ต่อมา พระองค์ทรงเน้นย้ำว่า
la sua mistica unzione
หน้าที่ประการแรกของบิชอปคือการใกล้ ชิดกับพระเจ้าใน
e con l'abbondanza della sua benedizione
คำภาวนา อย่าอธิษฐานภาวนาเหมือนอย่างนกแก้วนกขุนทองแต่ให้ภาวนาด้วยจิตใจ
dia fecondità al tuo ministero.
ส่วนหน้าที่ประการที่สองของพวกลูกก็คือจะต้องใกล้ชิดกับบิชอปท่านอื่นๆและอย่าพูดถึงพวกท่านในแง่ลบ และสุดท้ายหน้าที่ประการที่สามอย่าได้ลืมไปว่าบาทหลวงคือเพื่อนพี่น้องที่ใกล้ชิดที่สุดของลูก
Riceve l'anello, segno di fedeltà, e nell'integrità della fede e nella purezza della vita custodisce la Santa Chiesa sposa di Cristo. Riceve la mitra.
ที่สุดพระองค์ทรงเชื้อเชิญบิชอปใหม่ให้มีเวลาสำหรับบาทหลวงของพวกท่าน
Che risplenda in te il fulgore della santità,
เสมอดุจบิดาและทรงเน้นย้ำว่า
perché quando appaia il principe dei pastori tu possa meritare l'incorruttibile corona di gloria.
มันเป็นสิ่งสำคัญ ที่บิชอปจะ ต้องใกล้ชิดฝูงแกะของตน และ พวกลูกบิชอปเองก็อย่าได้พลัดหลงจากฝูงของตนด้วยเช่นกัน
E riceve il pastorale, segno del tuo ministero di pastore. Abbi cura di tutto il gregge nel quale lo Spirito Santo ti ha posto come vescovo a reggere la Chiesa di Dio.
แล้วทรงสรุปโดยทรงภาวนาวอนขอให้บิชอปใหม่ทั้งสองเจริญขึ้นบนหนทางแห่งความใกล้ชิดนี้เลียนแบบอย่างพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงอยู่ใกล้และทรงใกล้ชิดเราเสมอ